Gaming Tablet สเปคแรงได้เป็น Android 14 ขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวก ฟีเจอร์ครบครัน ใครชอบเล่นเกมมือถือต้องจัดเลยรุ่นนี้ สวัสดีครับ พบกับรายการ Real Review นะครับ ในคลิปนี้AdminPongจะมารีวิวกับแท็บเล็ตสเปคแรงเลยนะครับ จะเป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 รุ่นใหม่ ขนาด sizing 8.8 นิ้ว กับ Lenovo Legion Tab Gen 3 ซึ่งถือว่าเป็นแท็บเล็ตเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าใครเนี่ยจะเอาไปดูหนังฟังเพลง อ่านอีบุ๊กอะไรนั้นก็ได้ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันเป็น Android 14 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด เรียกว่าถ้าใครกำลังมองหา Smart Device ที่จอใหญ่กว่าสมาร์ทโฟน ใช้งานได้หลากหลาย Lenovo Legion Tab Gen 3 ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลย กับราคา 29,990 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมกับเป็น Gaming Tablet นะครับ ที่จะบอกว่าในตลาดณตอนนี้ตัวเลือกเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายนัก แต่เมื่อเทียบแล้วกับสเปคนะครับ ฟีเจอร์ ดีไซน์ แล้วก็ความเป็น Lenovo Legion Series เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ เลย เพราะว่า Lenovo Legion เนี่ยเขาทำหลากหลายนะครับ ในกลุ่มของตัว PC Gaming Notebook สเปคแรง Gaming PC ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครนะครับเป็นแฟน Lenovo Legion อยู่แล้วเนี่ย ถ้าจะมีแท็บเล็ตไว้ใช้สักเครื่องหนึ่ง Legion Tab Gen 3 ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ ในส่วนของตัวสเปค Lenovo Legion Tab Gen 3 ก็ถือว่าเป็นสเปคที่แรงมาก ๆ เลยนะครับ เริ่มจากส่วนของตัวฮาร์ดแวร์อย่างชิปเซ็ตหรือว่าชิปประมวลผล CPU จะเป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 ซึ่งถือว่าเป็นตัวแรงเลยตัว flagship ที่จะอยู่ในกลุ่มของตัว Smart Device อย่างตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยหลาย ๆ รุ่นด้วยกัน ถ้าใครเน้นความแรงความลื่นทั้งการทำงานในการเล่นเกม ในการใช้งานที่หลากหลาย Snapdragon 8 Gen 3 ตัวนี้ลงตัวสุด ๆ ไปเลย มาพร้อมกับตัว RAM นะครับ แบบ LP DDR5X bus 8533 MHz ขนาด 12 GB ในส่วนตัว Storage นะครับ ตัว ROM เองก็จะเป็นความจุ 256 GB แบบ UFS 4.0 สำหรับตัวหน้าจอก็มีความโดดเด่นนะครับ กับ Sizing 8.8 นิ้ว ratio เป็น 16:10 Full Rate เป็น 2560 คูณ 1600 พิกเซล คมชัดแบบคมกริบเลย Panel ก็เป็นแบบเกรดสูง ค่าขอบเขตสีแบบ DCI-P3 98% โดยมี refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 115 Hz ส่วนตัวหน้าจอแน่นอนเป็นตัวผิวกระจกนะครับ เป็นแบบ glossy สีสันก็สดใส ความสว่างมาตรฐานอยู่ที่ 500 nits จนไปถึง 900 nits ถือว่าสว่างสู้แสงมากๆ รองรับการทัชสกรีนแบบ 10 จุดนะครับ พร้อมๆกัน ก็คือสามารถใช้ 10 นิ้วมือในการควบคุมในการเล่นเกมได้ ตัวกล้องเองก็จะมีกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ ไว้สำหรับการเซลฟี่หรือว่าการวิดีโอคอลการ meeting ซึ่งกล้องหน้าเองนะครับยังทำหน้าที่เป็นการสแกนใบหน้าเพื่อเข้า ใช้งานอีกด้วย เรียกว่าเป็นระบบ biometric ที่ดีมากๆเลย ส่วนด้านหลังเองเนี่ยก็จะเป็นกล้อง 2 ตัวนะครับ เป็นแบบ 13 ล้านพิกเซล เป็นกล้องหลัก แล้วก็มีกล้อง macro 2 ล้านพิกเซล พร้อมกับไฟอีกด้วย เรียกว่าให้ภาพที่คมชัดเหลือเฟือต่อการใช้งานทั่วๆไป แต่แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับพวกสมาร์ทโฟน เพราะว่าตัวแท็บเล็ตนี้เขาก็ไม่ได้เน้นขนาดนั้น แบตเตอรี่มีความจุ 6,550 มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเป็นความจุที่ใหญ่ประมาณหนึ่ง การเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็นแบบ USB Type C 2 ช่อง ทั้งใช้ชาร์จไฟ แล้วก็ใช้ในการต่อหน้าจอแยกได้ด้วย ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ก็จะเป็น Wi-Fi 7 และ Bluetooth เวอร์ชัน5.4 ถือว่าใหม่ล้ำล่าสุดเลย ประกันก็จะเป็นแบบ 1 ปี ส่งศูนย์เคลมปกติ กับราคา 20,990 บาท ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งรุ่นในตลาดที่ตอบโจทย์เพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ คราวนี้ผมจะพาไปดูในกล่องว่า Lenovo Legion Tab Gen 3 ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยแน่นอนก็คือตัวเครื่องนะครับ อยู่นี่แล้วนะครับ จากนั้นเองเนี่ยเขาก็จะมีเคสมาให้ด้วย เคสดีไซน์สวยเลยนะ เห็นไหมมีโลโก้ Legion อยู่เป็นพลาสติกอะเนาะแต่ก็สัมผัสดีแล้วก็ทำลวดลายไว้สวยงามด้วยนะครับ มีการเจาะรูไว้นะครับ เป็นช่องระบายความร้อน ทำให้ตัวเครื่องเองเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปอย่างแน่นอน และนะครับแผ่นปิดข้างหน้าด้วยของตัวเคสนะครับ ซึ่งเป็น magnet เราสามารถเลือกถอดเลือกใส่ได้ ถ้าเราพกพาเราก็ใส่เคสแบบนี้เนาะแต่ถ้าเราแบบในเล่นเกม เราสามารถถอดฝาเคสออกได้ด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบร่างเลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สวยเลยลงตัวเลยแบบนี้ แล้วก็ในกล่องเองเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับขนาด 45 วัตต์อยู่ 1 ตัวด้วยกัน พอเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบ Type C นะครับ สายเองก็จะเป็นแบบ C to C สะดวกในการชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องแน่นอน หรือถ้าใครมีอะแดปเตอร์ Type C อื่นๆก็สามารถชาร์จไฟกลับเข้าตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้ได้เหมือนกัน และนะครับยังมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ในการติดตั้งฟิล์มด้วยอันนี้เป็นแบบตัวเสริมเพื่อใส่ในการติดตั้งนะครับ ซึ่งตัวเองเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์มาให้นะครับ มันจะเป็นตัวฟิล์มนะครับ เป็นแบบฟิล์มแข็งนะ แล้วก็จะมีเรื่องของคู่มือในการติดตั้งมาให้ด้วยแบบนี้นะครับ แบบนี้ มีผ้าเช็ดมาให้อย่างดีเลยนะครับ how to อย่างดีเลย เรียกว่าแกะกล่องมาแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถติดฟิล์มได้เองอย่างแน่นอน ซึ่งอุปกรณ์ภายในกล่องก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ มาดูกันต่อนะครับกับดีไซน์โดยรวม ผมขอใส่เคสไว้เลยก็แล้วกัน เพราะว่าแน่นอนเราซื้อแท็บเล็ตเครื่องนี้มาเราต้องใส่เคสอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเคสแบบ Official ของเขานะครับ ดูสิ เวลาใส่แล้วนะครับ ดูดีลงตัวดูเป็น เนื้อเดียวกันเลยนะครับ เพื่อในการปกป้องตกกระแทกหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ ซึ่งตัวแผ่นปิดเองเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบพับได้แบบแม่เหล็กนะครับ เราสามารถใช้งานเนี่ยเป็นขาตั้งได้ด้วยแบบนี้ แบบนี้นะครับไงเป็นไงเจ๋งปะไว้แบบดูหนังนะครับฟังเพลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เล่นเกมก็ แบบนี้ก็พอได้นะแม้ว่าตัวเครื่องเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนักอะไรหรอกนะอยู่ที่350กรัมนะครับตามสเปคนะ แต่เดี๋ยวผมจะชั่งจริงให้ดูด้วยอีกทีหนึ่ง พร้อมกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ โอเคกรณีที่เราเนี่ยไม่ใช้ฝาปิดเพื่อเล่นเกมนะครับเห็นไหม เห็นว่ามันดูเข้ามืออย่างนี้เลยในการควบคุมนะครับ เฮ้ยใช้ได้นะเห็นไหมเข้ากับตัวอุ้งมือเราเนี่ยดีเลยนะครับในการควบคุมคือ มันเล่นเกมอะยังไงนะพูดตรงๆนะครับถนัดกว่าการเล่นเกมด้วยสมาร์ทโฟนอยู่แล้วเพราะว่า sizing มันเหมาะสมนะครับ ทั้งในการดูแล้วก็ในการควบคุมในการ operate นะสำหรับตัวเคสเองเนี่ยก็สามารถถอดได้ง่ายถ้าไม่ใช้นะครับผมถอยดูดีกว่าเพราะว่าจะพาไปดูส่วนตัวดีไซน์โดยรวมของตัวเครื่องแล้วนะ นี่เลยตัวเครื่องเองนะครับก็ทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับสีสันเนี่ยชื่อว่า Eclipse Black ซึ่งก็เป็นสีหลักของทาง Lenovo Legion แหละนะครับเป็นสีที่แบบเนี่ยเห็นไหมเหมือนโน้ตบุ๊กเลยนะครับ สัมผัสเนี่ยผมว่าพรีเมียมเหมือนกับโน้ตบุ๊กเช่นเดียวกัน ตัวเครื่องเองเนี่ยก็จะเป็นความดำแหละนะครับฝาหลังก็จะเป็นดำด้านนะครับมีโลโก้ Legion 1 จุดใหญ่ๆเลยแล้วก็มีโลโก้ Lenovo อยู่ 1 จุดด้วยกันแล้วก็จะมีตัวกล้องนะครับ2ตัว13 ล้านกับ2ล้านพร้อมกับตัวแฟลชด้วยก็เป็นโมดูลยื่นออกมานิดหน่อยนะครับในส่วนเนี้ยถ้าไม่ใส่เคสก็ต้องระวังเนาะแต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ยต้องใส่เคสอย่างแน่นอนด้านหน้านะครับก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นกล้องหน้านะครับตรงนี้จะใช้งานแนวนอนแนวตั้งก็แล้วแต่เลยตัวเครื่องจะมีความบางที่ 7.79 มิลลิเมตรก็ถือว่าบางเฉียบเลยนะครับในการจับถือในการพกพาก็คือดีแน่นอนนอกจากนี้นะครับก็ยังมีปุ่มควบคุมต่างๆอีกด้วยนะผมขอเริ่มจากทางตรงนี้ก่อนแล้วกันถ้าวางเป็นแบบแนวตั้งนะมันจะอยู่บริเวณด้านขวานะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับแล้วก็เป็นปุ่ม volume ก็ดูลงตัวนะแล้วก็ด้านข้างเองเราจะเห็นการตัดขอบตัดมุมนิดนึงอะเนาะทำให้ในการจับข้อมือเนี่ยมันกระชับกว่าเดิมนะด้านข้างตรงนี้เองนะครับก็จะเป็นไมโครโฟน2ตัวด้วยกันนะครับถ้าเป็นแบบแนวนอนมันก็อยู่ด้านบนนั่นแหละส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่องต่อ USB Type C นะครับ1ช่องแล้วก็ลำโพงอีกด้านหนึ่งเป็นแบบสตูดิโอแหละส่วนด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นลำโพงอีกตัวหนึ่งพร้อมกับโลโก้ Dolby Vision Dolby Atmos ก็คือแท็บเล็ตตัวนี้ให้คุณภาพของเสียงที่ดีแล้วก็ของภาพที่ดีแน่นอนเพราะว่าภาพก็รองรับ HDR ด้วยส่วนขอบ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าด้านล่างเมื่อเราถือแบบแนวนอนนะครับก็จะเป็น USB Type C อีก1ช่องแต่ว่าช่องนี้พิเศษนอกเหนือจากการชาร์จไฟแล้วนะครับยังสามารถเชื่อมต่อไปยังหน้าจอภายนอกได้ด้วยเผื่อกรณีที่เราเนี่ยมีตัวมอนิเตอร์ต่อเพิ่มได้หรือว่าตัวทีวีก็ต่อเพิ่มได้แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ Type C ต้องแปลงสายนิดนึงก็แล้วกันในส่วนนี้นะครับ โดยรวมดีไซน์ก็ประมาณนี้ ถ้าให้ผม พูดถึงก็คือมันเป็นแท็บเล็ตที่ลงตัวนะ ในการจับถือ sizing ก็คือโอเคเลยอะ่ะ มันก็เป็น feeling แบบแท็บเล็ตประมาณหน้าจอแบบนี้แหละนะครับทำให้เนี่ยมันสะดวกในการพกพามากกว่าพวกแท็บเล็ตจอใหญ่ ผมลองดูแล้วเอาไปใส่กระเป๋าแบบสะพายข้างกระเป๋าแบบคาดอกใส่ได้กำลังดีนะครับ แล้วก็ตัวหนักเองเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนักในการพกพา ซึ่งผมเองเนี่ยจะมาชั่งน้ำหนักกันด้วยนะครับ ลองเลย ชั่งทั้งตัวเคส ตัวฝาเคส ตัวสายชาร์จด้วยทั้งหมด ก็อยากรู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วเนี่ยถ้าเราพกทั้งหมดนี้ไป มันจะมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็นอกเหนือจากดีไซน์ภายนอกที่ผมอยากจะพูดถึงเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของระบบระบายความร้อน อย่างตัว Legion Tab Cool Front ซึ่งจะเป็นลักษณะของ Vapor Chamber อยู่ภายใน ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง 14%ด้วยกัน ช่วยเลยเรื่องของการระบายความร้อนที่มันดียิ่งขึ้น เมื่อเราเล่นเกมแบบ full load นานๆคือถ้าเราใช้ทั่วไปเนี่ย อันนี้คือเย็นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราเล่นเกมแบบ full load นะครับนานๆเป็นชั่วโมงเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นจุดแตกต่างที่สำคัญเลย เมื่อเทียบกับแท็บเล็ตทั่วๆไป ก็คืออาจจะแรงแหละใช่ไหมแต่เมื่อเล่นนานๆเนี่ย เมื่อมันร้อนมันก็จะ drop ความแรงลงมา แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ใช่ เขาตั้งใจมาอยู่แล้วว่าให้มันเล่นเกมแบบต่อเนื่องยาวนาน โดยที่frame rate ความแรงความลื่นเนี่ยไม่ตก โดยรวมแล้วสำหรับตัวดีไซน์นะครับฟีเจอร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์เนี่ยถือว่าลงตัวสวยงามมากๆ ทดสอบลองชั่งน้ำหนักเครื่องจริงกันดูนะครับ ผมเองก็อยากรู้มันตรงไหม 350 กรัม โอ้ ตามสเปคเลย แล้วก็เมื่อชั่งรวมนะครับกับตัวเคสอยู่ที่ 400 กรัม ซึ่งถ้าใส่ฝาปิดด้วยก็จะหนักอยู่ที่ 462 กรัม และนะครับเมื่อชั่งรวมกับตัวอะแดปเตอร์พร้อมสายเนี่ย จะหนักอยู่ที่ 569 กรัม โอเค เป็นตัวเลขที่ผมอยากรู้ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็อยากรู้เช่นเดียวกันนะครับ ทดสอบลองใช้งานจริงนะครับ ในการเล่นเกม จะเห็นว่าตอนนี้ผมเล่นเกม PUBG อยู่นะครับ และผมเองเนี่ยก็ปรับกราฟิกแบบสุดด้วยนะครับ นี่เปิดให้ดูกัน นี่เลย Better Graphic นะครับ แล้วเปิด HDR ด้วย ตอนนี้frame rate ก็อยู่ที่ 60 นิ่ง ๆ เลย สำคัญเลยก็คือเมื่อเราเล่นเกมนะครับ Legion Tab เครื่องนี้ก็จะมีโหมดเกมเนี่ยมาให้ตั้งหากนะครับ ด้านซ้ายมือเราสามารถสไวด์นิ้วออกมาได้ เราเองเนี่ยสามารถเปิด floating display ด้วยนะ ผมเปิดทิ้งไว้แล้วนะครับ ในการดูสถานะของตัวการเล่นเกมว่า frame rate เท่าไหร่นะครับ CPU วิ่งเท่าไหร่ GPU วิ่งเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิตัวเครื่องเท่าไหร่ แล้วก็สามารถเล่นได้นานแค่ไหน เจ๋งไหม เราเองเนี่ยสามารถเลือกปรับโหมดได้นะครับว่าเป็น performance mode นะครับ energy saving mode นะครับ หรือว่า balance mode แน่นอนเล่นเกม เราจะปรับเป็นแบบ performance mode นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเราก็เห็นถึงว่า เอ๊ะดู Wi-Fi ได้นะครับ latency เท่าไหร่นะครับ สามารถ capture วิดีโอได้ capture ภาพนิ่งได้นะครับ สามารถปิดหน้าจอได้ แล้วก็สามารถปิด notification ได้นะครับ ก็คือบล็อกเอาไว้เลย ไม่ให้มันรบกวนในการเล่นเกมของเรานะครับ ปรับความสว่างปรับลำโพงได้ เฮ้ยบอกเลยว่าเสียงดีนะ คือเป็นลำโพงที่ 2 ตัวก็จริงสตูดิโอนะครับซ้ายและขวาเนี่ยตรงเนี้ย แต่เสียงดีเสียงดังคมชัดเลยผมว่าถ้าไม่ต้องต่อหูฟังก็เอาอยู่สบายๆนะครับคือตัวเนี้ย frame rate 60 นิ่งๆเลยแล้วก็ภาพสวยงามด้วยสมมติว่าเป็นตัว Snapdragon 8 Gen 3 เลยนะครับที่อยู่ในพวกมือถือสมาร์ทโฟน flagship ต่างๆด้วยกันคือปกติแล้วเนี่ยผมเล่น PUBG ในมือถือเนี่ยมันก็จะปรับกราฟิกได้ไม่สุดเท่าไหร่ว่างั้นเถอะแล้วก็ frame rate อาจจะไม่ลื่นขนาดนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ทำได้ดีเลยแล้วก็จอใหญ่ด้วยควบคุมได้ง่ายกว่ามือถือจอเล็กอ่ะ เสียงก็ดีกว่าด้วยนะครับ ลั่นลั่นลั่น เรียบร้อยก็ เรียกว่ามีอุปกรณ์ไว้ประมาณหนึ่งนะ เฮ้ยผมโอเคนะ เฮ้ย โอเคจนได้นะครับถือว่าโอเคนะผมว่า happy เลยในการใช้แท็บเล็ต Lenovo Legion Tab Gen 3 คนนี้ในการเล่นเกม PUBG คือจะเล่นกันไหนก็ได้แหละนะครับเพราะว่ามันเหมาะกว่าการเล่นด้วยสมาร์ทโฟนอย่างแน่นอนอ่ะผมจะในรอบเลยว่าเอ้ยสำคัญนะถ้าใครชอบเล่นเกมบนมือถือแล้วก็มีงบสัก 20,000 บาทตัวเนี้ยซื้อได้เล่นได้นะครับอุณหภูมิคือเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ32 องศาเซลเซียสโอ้โอเคเลยอ่ะ ปรับแต่งก็ง่ายด้วยไหมปรับเสียงนะครับปรับความสว่าง เฮ้ยโอเคอ่ะ เอาล่ะผมพาไปดูอีกเกมดีกว่านะครับมันแบบเกมแบบเพลินๆบ้าง อีกเกมนึงนะครับก็จะเป็นเกมเบาๆอย่างตัว Metal Slug นะครับบอกเลยว่าถ้าใคร แม่ชอบเกมคลาสสิกแบบนี้นะครับแบบเดินยิงของต้องมีแน่นอนว่าโอ้โหถ้าเป็นเกมประมาณนี้ เล่นลื่นๆเพลินๆนะครับ สนุกได้เลย ซึ่ง ตัวสเปคเองเนี่ยมันเหลือเฟือแล้วในการใช้งานนะครับตัวกราฟิกเนี่ยวิ่งแบบไม่ต้องสุดด้วยซ้ำนะในส่วนนี้เดี๋ยวนะโอเคคือไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมอะไรก็ตามแต่นะครับจะเป็นกราฟิกหนักๆหรือว่าในการให้เราจะเล่นเกมแบบเบาๆแบบนี้นะ ก็ดีกว่าการที่เรา เล่นด้วยจอเล็กอยู่แล้วแน่นอนใช่ไหมล่ะ สะใจกว่าเยอะนะครับแล้วก็จากการที่มันเป็นแบบ gaming tablet อ่ะ มันก็จะมีโหมดอ่ะในการปรับแต่งได้เราสามารถเคลียร์แรมตรงนี้ก็ได้นะครับสามารถเช็ด key แบบปิ้งได้ตรงนี้เหมือนกันสามารถปรับได้นะอาจจะเป็น balance ก็พอจริงๆแล้วเกมนี้นะเหลือเฟือและสำหรับการที่คนชอบเล่นเกมแบบนี้นะ โหถ้าใครแบบมีเกม ที่ชอบลักษณะแนวๆเนี้ยคือ สนุกเลยอ่ะอาจจะใครไปซื้อไปเล่น ROV ซื้อไปเล่นเกมอื่นๆก็ได้หมดนะครับยังไงสเปคก็แรงเหลือเฟืออยู่แล้วโอเคนี่คือตัวอย่างเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูบททดสอบตัว Geekbench 6 กันดีกว่าว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ ซึ่งจากผม benchmark นะครับ Lenovo Legion Tab Gen 3 พวกนี้คะแนนบอกเลยว่ามันแรงกว่า Galaxy S24 Ultra นะทั้งตัว Single Core นะครับแล้วก็ตัว Multi Core ด้วย บอกเลยว่าถ้าใคร อยากรู้มันแรงแค่ไหนมันแรงกว่าตัวสมาร์ทโฟน flagship ของ Samsung กันแล้วกัน ฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของการประมวลผลทั้งการใช้งานแล้วก็ในการเล่นเกมนะครับ สรุปปิดท้ายรีวิวนะครับสำหรับ Lenovo Legion Tab Gen 3 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแท็บเล็ตเลยที่ถ้าใครกำลังมองหา Gaming Tablet เพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ รุ่นเนี่ยผมว่าเป็นตัวเลือกแรกๆแน่นอน ในตลาดเนี่ยก็อาจจะมีตัวเลือกแท็บเล็ตเยอะก็จริง แต่ว่ารุ่นที่ชูว่าเป็น gaming ตอนนี้ที่ผมนึกออกแล้วกันนะ มีเพียง Lenovo Legion Tab ตัวนี้เท่านั้นเอง ที่กล้าพูดว่าเป็นเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ เพราะว่านอกเหนือตัวดีไซน์แล้ว ฟีเจอร์ ฟังก์ชัน สเปคเขายังมีตัวซอฟต์แวร์นะครับ มีตัวโซลูชันที่เน้นการเล่นเกมโดยเฉพาะอีกด้วยทำให้ถ้าใครคาดหวังเนาะอยากได้ smart device ที่แบบไม่เอาสมาร์ทโฟนอะและต้องการเล่นเกมโดยเฉพาะจอใหญ่กำลังดี กดสนุก เสียงดัง แรงลื่น ไม่ร้อนจนรบกวนไปนัก แบตเตอรี่ยาวนาน จอสวย แล้วก็มีความเป็น Lenovo Legion ของเขาเนี่ย ส่วนตัวผมลองใช้งานมาแล้ว ก็คือชอบมาก ๆ เลย ยิ่งถ้าใครนะครับ เป็นแฟน Legion อยู่แล้ว อาจจะมีโน้ตบุ๊ก Legion อาจจะมี PC Legion อยู่แล้ว การที่เรามี Smart Device อย่างตัว Lenovo Legion Tab Gen 3 ตัวนี้ เพิ่มมาสักตัวหนึ่ง ก็ดูเหมาะสมแล้วก็ลงตัวเลย ส่วนข้อควรรู้ก่อนซื้อสำหรับผมแล้วกันนะ เอาตรงๆ ถ้ามันได้แรมขนาด 16 กิกไซส์ใหญ่กว่านี้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าสเปคแบบ global เนี่ยเขามีสเปคนี้ด้วย แล้วก็ราคาเองก็เช่นเดียวกัน ถ้าราคามันถูกลงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง ผมว่ามันก็จะยิ่งน่าซื้อกว่านี้อีก แต่ถามว่าราคานี้ซื้อได้ไหม ก็ได้อยู่นะ อาจจะรอดูส่วนลดหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ อีกทีนึงก็ได้นะครับ และอีกอย่างเลยที่สำคัญก็คือแท็บเล็ตเครื่องนี้ไม่มีโมเดลที่รองรับการใส่ซิม เพื่อใช้งาน cellular ผมว่าถ้ามีตัวเลือกนะ มันจะดีมากเลยสำหรับคนที่คาดหวังเนาะอยากได้แท็บเล็ตที่มันแบบต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องพึ่งพา Wi-Fi เอาละครับ ก่อนจากกันไป เพื่อนๆมีคำเห็นอย่างไรบ้างกับ Lenovo Legion Tab Gen 3 เครื่องนี้ก็มาบอกกันหน่อยว่าชอบตรงไหน ไม่ชอบตรงไหน สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กด sub กด Follow กันด้วยสำหรับในคลิปนี้ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ